ตึงดึด ป่ะ <coughs> สวัสดีชาว Infestation Thailand ทุกท่านนะ วันนี้ผมก็จะมา สอนการฟาร์มของแล้วก็ฟาร์มอะไร
ฟาร์มของก็ฟาร์มของ
ฟาร์มของแล้วฟาร์มอะไร
เฉยๆเอาชีวิตรอดในคืนแรกฮะ
ฮะ แล้วก็ฟาร์มบอสเลย
เมืองนี้มีบอสฮะ
ไม่ต้องใส่ใจนะ
ระวังนิดหนึ่ง
มันช่วงกิจกรรมสงกรานต์นะต่อยกันน้ำแตกเลยทีเดียวน้ำกระจาย แม่ง
ไป
ยิงยากชิบหายเลยเป็นน้ำเนี่ย
เมืองนี้ต้องระวังระวังเรื่องคน
ใช่แต่ไม่ต้องห่วงอันนี้อยู่ในเซิร์ฟฟาร์มนี่เองนะมีกันอยู่2คน แต่จะเป็นเซิร์ฟธรรมดา
เพราะเมื่อกี้เราก็ทำคลิปทีนึงแล้วเจอคนฆ่าตายตลอดเลย
ยิงกัน ไม่ทำแม่งอะ ไป market ก่อนเปล่า
เดี๋ยวหาทะเลก่อนก็แหละหาอุตี
โอเค ไป
เนี่ยของค้าพวกนี้เก็บไว้ฮะ
มันเอาไว้ craft นะ
เอาซื้อเพื่อเป็นไปครับ
สำหรับคนที่มีอะไร
มีใบครับ
พินเขียวอะใบ craft ก็เก็บไป
แล้วฟาร์มคือถ้ามากด F10 ซื้อของกันตลอดเวลา
ใช่นี่ โอ๊ย ใจหมด
เวลาเจอผีเยอะๆให้ขึ้นที่สูง
ใช่มันจะตบโดนนะถ้าขึ้นที่สูง
ยกเว้นรถตำรวจที่สามารถขึ้นได้
เฮ้ย
ไม่เชื่อ
น้ำเหลือง
ดูผู้ทดสอบผีจะขึ้นรถตำรวจ
เห็นปะมันจะขึ้นไม่ได้นะ <laughs> รอเล่นเดี๋ยวไป รอนะ จะขึ้นได้หรือมอย มันก็ขึ้นได้นะแล้วลองมาที่สูงดิ ลองดู
อีตรงนี้
ตรงนี้มันตบได้เหรอวะ
ตรงนี้ตรงจำไม่ได้
ตรงนี้ <laughs> ข้าตรงนี้มัน โอ๊ยตบได้เว้ย
ตรงนี้ตรงนี้ก้าวตรงนี้ ต้องกระโดดขึ้นไปนี่
หาที่สูงมันจะตบไม่ได้นะ นี่เราต่อยแม่งนะ
เอาไป
นี่ก็จะเป็น market นะแหล่งรวมผลิตภัณฑ์ชั้นนำนะ ส่งออกจาก
ตามรถดับเพลิงแล้วก็รถพยาบาลจะมียา
อิตาลี
drop อยู่
ใช่ ก็เหมือนชีวิตจริงอะ ปั๊มอย่างรวดเร็ว กูเพิ่งรู้ว่า market แม่งจำหน่ายปืนด้วย เจ็ดเป็ด market เถื่อนไหมเนี่ย นี่นะก็จะมีพว
ตลาดมืดนะ
<laughs> ก อาหารอะไรเนี่ย อาหารไม่ใช่อาลบไม่ใช่อาบวกไม่ใช่อาคูณนะใช่ไหม
ใช่
เยี่ยมนี่มึงเล่นเฮีย
แม่งหาเป็นอย่างเดียว
<laughs> ก็ถึงแล้วป้อมตำรวจ มันจะมีปืนนะมันมีปืน แหล่งรวมปืน มันมีกล่องดับเปล่าวะพี่กัน ไม่มี
เมืองนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เหมือนยังไงแม่งไม่มีกล่อง บ้าไปแล้ว ปืน
เก็บอาหาร
เจอละ <coughs> G90 นะ ไฟฉาย 1 EA เฮ้ย AA ว่ะพี่
ไปเลย
AA ตรงนั้นอะไร โอ้ยสตาร์แลก45พี่ไม่เอา AA อ่ะ
นี่ที่มีคอครับครบแล้ว
นะเราจะมาดูกันเข้าครับ
ที่จะขับยาเสร็จ
ครับ อ๋อ
ดี
ยาคามนี่มานะ
ใช่
รูปร่างไม่น่าใช้แต่แม่งก็
ใช้ยาสีฟัน ดักเทปแล้วก็แลก ในการทำยาครับ
มันมียังไงบ้างนะ มันมีอะไรบ้างอ่ะ
ก็มียาสีฟัน เทปแล้วก็แลก
และไอ เดี๋ยวผมค่อยว่าอีกทีนะ
แผ่นค่า แผ่นค้าชิ้นละ500 GC หรือ50 บาทเท่านั้นเอง
ถึงจะแพงแต่ก็คุ้มนะครับได้เรื่อยๆนะ ลืมบอกส่วนคนที่เพิ่งเล่นใหม่ๆนะมันมีอะไรอ่ะ เขาเรียกว่ามีอะไรวะภารกิจอ่ะเขาเรียกว่าอะไร
Mission
mission ให้ทำนะ นี่พวกนี้
ซึ่งตอบแทนคือ EXP
ใช่ พวกเอาหมัดต่อยซอมบี้อะไรประมาณนั้นนะพวกฆ่าคนด้วยหมัดฆ่าคนด้วยปืนอะไรประมาณนั้นนะ คุณเล่นใหม่
ก็หาของ
ใช่
เปิดหาของ
ของหาอะไรนะ
XP ที่ได้มาเอาไปทำอะไรเอาไป up skill
ใช่ up skill พวกความสามารถนะความถึกปั๊มยาวิ่ง ประมาณนั้น
ซึ่งตัวละครที่เรามี skill เต็ม
ใช่ ผม แอบไปซุ่มฟาร์มเต็มแล้ว พี่กันแล้วสมมุติเราเจอผีวิ่งเนี่ยเราต้องทำยังไงอะ
ก็ control หรือแค่ฟันขวามันให้มันหยุด
ฟันขามันนะ
อย่าฟันหัวบางทีผีจะตบเราคืน
ใช่ ตบทีแม่ง คนไม่มี skill นี่ เจ็บเลยอะ แยก
นี่ไง อุปกรณ์ส่องไฟตอนกลางคืน
นะ อย่างที่สองนะส่วนคนที่ไม่มีไฟฉายเนี่ย
แฟร์กัน
flare gun ลองถอดลูกไหมว่าดูดิลูกมันใช้ลูกอะไร
flare gun ammo
ถอดนี่แบบนี้นะลูกมัน อันนี้ ยิงมันจะเป็นแสงสีแดงนะสีแจ๊ดเลย แสบตาเลยทีเดียวนี่ไงอีกกระบอก เดี๋ยวเราก็ยิงตอนจำเป็น <coughs> นี่ก็ถังน้ำมันนะเอาไปเติมรถ วิธีการของขาละมาเก็บเลย
มีก้าวเก็บนี่ไว้
ฮะ
เอาไว้ส่องไฟ
อะไร นี่ไงเก็บไว้อยู่
flare flare กับ chem light อะส่องแสงตอนกลางคืน
flare นี้มันไม่สามารถใส่ลูกนี้ได้นะมันคนละอย่างกันอันนี้เป็น flare แท่งไม่ใช่ flare ปืน flare gun
หมวกหมวก
อ๋อหมวก นักดับเพลิง
นี่ขวานแบบนี้
ไหน ขวดแบบนี้เอาไว้ทำอะไร
เอาไว้ขุดแร่
คุณแรกเอาไว้ทำไมเอาไปทำไม
เอาไว้ครับของ
ครับของเอาไปทำไม
ในเซิร์ฟสตองโฮ
สตองโฮฮะเซิร์ฟยิงกันเองบวกกัน นี่ฮะจุดที่ขึ้นไปข้างบนสุดเลยนะ นี่
คุณนายแม่งชอบซุ่มกันนะ
ขึ้นต้องกระโดดนะกระโดดกระโดด กระโดด เดินขึ้นไม่ได้นะมันไม่เหมือนบันไดทั่วไป ต้องโดดขึ้น เฮ้ยโดดยากเหรอวะ ได้ที โดดโดดโดด โดด เฮ้ย โดดขึ้นได้ที ก็เหยียบแบบนี้ขึ้นไปนะ
ตกทีนี้ร้องเลย สำหรับคนไม่มี skill นี่
บนมัน เฮ้ยดอก
ข้างบนนี้ก็จะมีของบ้างไม่มีของบ้าง
MP7 MP7 ก็เอานะ
เฮ้ยMP7พี่ขอคุณมีแม็ก
เอามาเลย18 นัด เฮ้ย เฮ้ยโดดลงไปมันจะตายวะ
นี่ตรงนี้ <laughs>
I believe I can fly. I believe I can touch the sky.
โอ้ย เฮ้ ยเฮ้ ยเฮ้ย
I think
โอ้ย
เยอะไป
ฮะ
รถเยอะรถเยอะไหม
ครึ่งตัว
เดี๋ยวพี่ลงแบบนี้ นิดเดียว
นี่ลองได้ละ เราลงมาถึงข้างล่างนะ แล้วพวกถ้าสมมติถ้ามันฉุกเฉินจริงเราไม่มีแบนเดดนะ มันก็จะมีอาหารนะที่กินเพิ่มเลือดมันมีอะไรบ้างวะพี่
Energy Drink จุ้ย แล้วก็ Black MIT อะไรกัน
ไม่รู้
Can of Tuna รู้สึกจะเพิ่มเหมือนกันฮะ
ประมาณนั้นนะ
มีเยอะมีเยอะฮะ
ถ้าฉุกเฉินจริงนะก็กินพวกนี้ได้
รอมันมารอมันมา
พี่เมงหายไปเหรอ
อยู่ไหนวะเสียงเท้าก็ไม่มี วัดหาย
กระนำถ้าปางมากมันอ่านแหลกได้นะ คอม
จะบอกว่าบอสไม่มี
เฮ้ย
เฮ้ยเสียงเท้ามาเนี่ย นี่ไหนวะ
คุณนายวิ่งมาแล้ว ชิบหายแล้วไง พี่การเอาไงดี
มันมาแล้วด้วยแหละ วิ่งวิ่ง
เยี่ย ไปไหนไปไหน
มาแล้วมันมาแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ใจเย็นใจเย็นเย็น
หายแล้วไงแค่แม็กไม่มี
เฮ้ยขึ้นตรงไหนได้อะ
นั่นแหละประเด็นนู้นนู้นนู้น
ใจเย็นนะบอส
จะโดนสามชั้นบอสจะไม่ขึ้นจะขึ้นมาตีไม่ได้
แน่ใจนะพี่ตรงเนี้ย
นี่ ใช่
ต่อยเลือดสิบเลย นี่นะฮะ ก็จะเป็นบอสใส่กางเกงเจเจ ลายดอก แล้วมาเริ่มการยิงกันเลย แล้วการยิงอ่ะแนะนำนะส่วนคนงบน้อยนะก็ใช้ลูกซอง นะทุกคนงบเยอะก็นั่นแหละอะไร
แค่สตาร์แม็ก4แม็ก
ใช่
หรือแม็ก100
ยิงเลยยิงเลยปะ
ไป
ยิง โอ้โหตายแล้วดรอปอะไรฮะ
ตาย กับอะไร มันนี่
เห็นแล้วซึ้งเลยนะซึ้งเลยเก็บเอ้ยเดี๋ยวผมเก็บเองเขาจะได้รู้ว่าได้อะไร ส่วนมากก็จะได้ประมาณเท่าไหร่นะ ถ้าไม่มีพรีเมียมอ่ะ
1,000 ถึง 2,000
ใช่
โดยประมาณ
ถ้าโอกาสดีๆก็เท่าไหร่
ก็ประมาณนี้เนี่ย2-3 พัน
ถ้ามีพรีเมียมก็จะบวกเป็น 4,000 นะ
พรีเมียมเงินที่เก็บได้จะคูณสองทันที
ใช่ บอสแม่ง drop ให้ดีกว่านี้หน่อย ไม่ไหวเลยจริงๆ พี่ไม่น่าพูดถึงตังเลย พูดทีแม่งได้เลย
ปัญหาตอนนี้คือมองไม่เห็น
เข้าสู่ใน ยุคคนอวดผีแล้วทีเดียว นั่นน่ะ
มีเสียงอะไรข้างใน สัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในนี้
จะมีอะไรข้างใน บ้านบอสซอมบี้เปล่าวะ อุ้ย ใจ เราจะไปไหนต่อเนี่ย หรือจบคลิป
จนกว่าจะเช้า
โอ้โหจนกว่าจะเช้าเลยเหรอ จะเอาชีวิตรอดโทษเกินไปละ
ไปในเมืองไหนดิ small view ไป